จะรับปริญญาเมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับผมรับปริญญาครับเออซ้อมซ้อมใหญ่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับ แล้วก็เออรับจริงวันที่
ค่ะ
สาม ตุลาครับ
คณะอะไร
คณะบริหารครับสาขาการเงิน
มหา
จุฬาด้วยนะ
จุฬาด้วย
ไม่ใช่จุฬาครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
อ้าว ที่ไหนคะเกษตร
เกษตรครับเกษตรเกษตร
เกียรตินิยมปะคะ
ไม่เกียรตินิยมครับ ไม่เกียรตินิยม เกือบเกือบเกือบเหมือนกัน
เกือบแสดงว่าก็
เกือบนิดเดียวนิดเดียวครับ ใช่
เสียใจหรือเสียดายไหมคะที่ไม่ได้เกียรตินิยม
เออไม่ได้หวังอยู่แล้วครับ ก็เรียนเรียนให้มันให้มันดีที่สุด
จบเกรดเท่าไหร่บอก
ก็ เออสามจุดหนึ่งกว่าครับ
ก็เก่งนะ
เก่งนะเก่งนะเออ
ทำงานด้วยใช่ครับใช่ครับ
ทำงานด้วยเรียนด้วยก็คือตามเกณฑ์เนาะ
ตามเกณฑ์ครับตามเกณฑ์
อยากเรียนภูมิใจไหมคะ
เอ่ออยากเรียนต่อโทไหมเหรอครับ อืมทำงานก่อนนิดนึงดีกว่า ใช่เดี๋ยวค่อยไปเรียน เพราะว่าเหมือนเออเราเราชอบการแสดงอะไรเงี้ยครับผมอยากทำตรงนี้ก่อนสักสักสองสามปีดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่จบคณะนี้มันจะเอามาใช้กับการแสดงได้
ไม่ค่อยครับ <laughs> ไม่ค่อยเรียกว่าไม่เลยดีกว่าครับ ก็ได้คิดเงินนะครับ ได้คิดเงินเวลาได้ตังค์อะไรเงี้ย
เอ่ออย่างนี้ถ้าจะเรียนต่อโทอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบเป็นคณะเกี่ยวกับ
เรียนต่อเลยปะครับ
เรียนต่อยังครับยังครับ
เกี่ยวกับนิเทศอะไรอย่างเงี้ยไหมเกี่ยวกับการแสดง
คงไม่นิเทศหรอกครับ คงเรียนเหมือนเดิมครับ เรียนลง <laughs> ยังไม่ได้รับครับก็เลยยังไม่รู้
เออเออ แล้วเขามีแสดงออกความ
อันนี้คือชวนไปไหมคะวัน
ยินดีหรือยัง
ชวนครับชวนชวนชวนวันที่สามชวนวันจริงครับ
เออ
ก็ต้องดูดูวันนั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะ
อาจจะได้เจอที่บ้านเราด้วยหรือเปล่าคะ
เออ
ครอบ
<laughs> ก็คงเขาคงไม่น่าไม่น่าจะมานะครับ น่าจะเขามา
อาจจะเป็นครอบครัวเราเจอว่าที่ลูกสะใภ้
ล่าสุดวัน
เอ้ยโอ้โห ได้เจอแล้วครับ เคย เคยเจอครับ เคยเจอบ้านนู้นก็แบบบ้านเขาจะไปรับไปส่งที่กองตลอด
โอ้
ไฟเขียวไหมคะ
ไฟเขียวเนาะ
ก็ไม่เห็นพูดอะไรนะ
มีโอกาสได้นั่งคุยกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อไม่ได้คุยเป็นเป็นแบบกิจจลักษณะขนาดนั้น
เพิ่งผ่านวันเกิดยิปซีมาใช่ปะ
วันวันใช่ครับสิบสองสิงหาวันแม่
ที่ให้ของขวัญอะไรเป็นของขวัญครับ
เอ่อ
เกิดมันไม่เหรอ
ใช่เขาเกิดวันแม่ใช่ครับ
เออ
เราเซอร์ไพรส์เขานิดนึง
เออมีเซอร์ไพรส์อะไรครับ
เซอร์ไพรส์เขาก็ ถามเขาดีกว่า
อ่า
ถามเขาดีกว่าถามเขาดีกว่า
แง้มแง้มหน่อย
เอ
เออเออไม่ค่อยเจอยิป
อ
แสดงว่าเราตั้งใจมากกับสิ่งที่ให้ไปเชื่อว่าเขา
ก็ตั้งใจครับ ตั้งใจก็ไปวิ่งแบบซื้อหาซื้อของหลายที่เหมือนกัน
อืมแสดงว่าเขาสืบ
เขาก็ต้องชอบด้วยใช่ไหมคะ
ชอบครับเขาชอบ
สืบรู้ได้ไงว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยเจ
เออไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ของที่เขาอยากได้ครับแต่เป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบ
อืม
ก็เป็นแค่เหมือนเหมือนเซอร์ไพรส์วันเกิดไม่มีเค้กเพราะว่าผมรู้ว่าเขาไม่ชอบกินของหวาน
อ่า
จะมีโอกาสเห็นเขาใส่ออกงานหรือว่าอะไรไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ซื้อของไม่ได้ซื้อของให้เลยครับ ใช่เป็นเป็นเซอร์ไพรส์แบบไปจัดอะไรให้ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
อันนี้แสดงว่าต้องมีการวางแผนกันดิบดีถ้าจัดเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้
ผมว่างของผมอยู่คนเดียวนี่แหละครับ
<laughs> มีเตรียมเตรียมกับเพื่อนๆไปร่วมงานด้วยไหมครับ
ไม่มีเพื่อนไปไปทำอะไรให้เลยครับ
อืม
ใช่ผมเป็นคนวิ่งซื้อของเองหมดเลย
แต่ วันรับปริญญาของเราเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์จากเขาหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
มีแอบมาหลอกถามไหมคะว่าอยาก
อยากได้อะไรอะไรอย่างงี้
โอ้ยเขาไม่หลอกถามเขาไม่เคยหลอกถามอะไรผมเลยครับเขาเขาเป็น
เดาใจถูก
ใช่เขาคิดเองหมดเลย happy ครับ
หวานเนาะ
งานก็รุ่งเนาะ
<laughs> ครับผม